มาร์คทองคำอุ้มรักกินข้าวกันหรือยังยังไม่ได้ปักหมุดเด้อมาปักให้ แต่ว่าเฮ็ดอันนี้ซื้อเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งซื้อ ตอนเที่ยงไงเช้าเที่ยงแล้วเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเลยยังไม่หิวเพราะเรากินกาแฟไปแล้วมันไม่หิวอะ เขากินข้าวไปพี่น้อง มาเร็วผู้ใดอยากผัดกะเพราสั่งมาเดี๋ยวไปส่งให้ สวัสดีค่ะมาตอนเที่ยงอีกเร็ว ตอนกลางวัน11 โมงกว่าๆมาช้า แล้วก็เอากับมาสายเลยล่ะเนาะเพิ่งไล่จบไปวัน10 โมงเนี่ย9:30แต่เตรียมของจะมาแบบทำกับข้าวอีก ทำงานอยู่เมื่อกี้เสร็จงานแล้วก็ทำกับข้าวต่อ สิเอิญลุงมากินข้าว แม่กำลัง เมามอยกับแม่แต้มเหรอ บ่แม่แต้มไล่บ่ ใช่ไหม ใช่ไหมคะแม่แต้มไลฟ์สดเหรอ เมามอยเรื่องอะไรกันให้เดาไหม ให้เดาไหมเดาถูกนะเนี่ยว่าเมามอยเรื่องอะไร เมาเรื่องเด็กหน่อยพี่ยู่บ่ใช่ครับเมาเรื่องงานที่21ใช่กับเมาเรื่องสุด มี3เรื่อง อุ้ยกับกว้างโพด หนูกำลังจะทำคะน้าหมูกรอบค่ะแม่อุ้ม เรื่องทำสวย <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอาจิ้มมาโอ้จิ้มมาจังสันส่งของขวัญมาได้ค่ะ ประสาทแดก พอแต่เรื่องจิ้มจะจิ้มยังจิ้มหนาบ่ยายไม่เรามีของดีแล้วนะไม่ต้องไปจิ้ม ชุดนอนสวย ชุดนอนไม่มีแต่สวยๆครับชอบใส่ชุดนอนสวยๆนอนมันรู้สึกดี แต่นั่น แต่แม่อุ้มชอบชุดนอนน่ารักนะไม่ชอบเซ็กซี่เพราะใส่แล้วมันไม่รู้สึกเซ็กซี่มันรู้สึกว่ามันเซ็กเสื่อม ก็เลยเลือกชุดนอนวัยรุ่นวัยรุ่นน่ารักมาใส่ให้ตัวเองดูอ่อนเยาว์ จะไม่เลือกเกินอายุ โว้ย อายุเธอน่ะพ่อใส่สินนอนแล้วพี่น้อง จะไม่เลือกเกินอายุพะนะ อุฟ้าครับอยากกินอะไรครับบอกฟ้ามันก็พายแต่แนวเดียวแต่เถอะจะถามมาด้วยว่ามันหนักบ่ มันคือขามหน้าขามตาพ่อมันแต่ฟ้า หาเอ้ยมึงไม่โผดมาโพดเถอะพูดหน่อยๆนึง สมพ่อมึงได้ลูกหลายตัวนั่นแหละ ต่าง18บวกเสื้ออะไรสมพ่อตะกร้าแล้วอยู่ ตามบ่ได้ตามแม่บ่ได้ตามหนูผัดกะเพรา หมูให้ลูก กะเพราแดงด้วยกะเพราที่แม่สาเอามาฝากวันนั้นน่ะ ผัดกะเพราแดงด้วยนะคะ คือตอนนี้หั่นกระเทียมหั่นพริกทำพริกน้ำปลาอยู่ไง ก็จะทอดไข่ทำไข่ดาวเสร็จแล้วก็จะ ผัดเลย มาเด้อมาเด้อกะเพราหมูสับไข่ดาว ราดข้าวร้อนๆว้าว กินแล้วก็เตรียมวิ่งเข้าห้องน้ำนะเพราะว่ากินกาแฟอุ้มรักไป คือกินยังไงก็ออก กินไปเถอะค่ะกินยังไงมันก็ออกอยู่ดี มันไม่ไปหล่อเลี้ยงร่างกายเราเท่าไหร่หรอก กินให้เปลืองก็ยังสนาดดีถ้าไม่อยากเปลืองก็คือไม่ต้องกินนั่นแหละ กินน้อยๆเข้าค่ะประหยัดด้วย ถ้ามันไม่หิวไม่ต้องสรรหาแนวกินก็ได้แต่อันนี้คือทำให้ลูกไง ก็จะได้กินกับลูกนั่นแหละ กินข้าวมื้อเดียวแน่ๆเลยวันนี้ตั้งมื้อน่าจะมื้อเดียวนั่นแหละ นี่หั่นกระเทียมกระเทียมเขาต้องหั่นแหลกๆไป เห็ดพริกน้ำปลากระเทียมพี่56แล้วยังใส่ขาสั้นเลยจ้าเลิศผัวไปให้ใส่แหม่พี่วันนี้ หนูบ่ได้ใส่ย้อนผัวหนูบ่ให้ใส่ แค่สิห่วงว่าอย่างละเบิงผู้ให้คือหยัง เขาบอกว่าตั้งแต่จ่อยลงอ่ะ ฉันห่วงเธอมากขึ้นแม่นบ่อ้วน
อืม
แม่นว่าสันยอมรับแล้วพี่น้องจังหวะพ่อคอยเว้ากันดีพ่อคอยก็เว้ากันดีเลยทำท่าด่ากันใส่ไรซื้อย้ำหอมขันหอมว่าสัน
พ่อมาตอนแม่
รักเอ่ยเตยหอมเนี่ยยิ่งกว่าวัยรุ่นอีกพี่น้อง
พ่อมาตอนแม่หอมพ่อนะเพื่อน
คอยหอมเจ้าตอนใดว่าคอยคือด่าเจ้าตลอด คอยคือผ้าห่มกุ้มโป่งตลอดเจ้าขึ้นนอนอยู่น้ำหมาพี่
ตอนนอน
<laughs> มันมีโมเมนต์ผัวเมียเหรอพี่น้องเอ้ยเขาว่านี่ละผัวเมียอย่าแยกบอนนอนอย่าคนมานอนแทนที เราให้หมามานอนแทนทีข่อยมันก็เลยได้แยกกันเลยทีนี้ ยูมีมันยังขึ้นหอดพอมันเนาะมันขึ้น อุตส่าห์ทิ้งลูกมานอนเฟียพอเพิ่นขึ้นหอดพอ มันนี่ขึ้นหอดเลยเนาะเถอะ พริกน้ำปลาจะอร่อยเราต้องใส่ ความนัวเข้าไป สวัสดีค่ะป้า300กว่าคนเขามาเบิ่งผัดกะเพราบ่ มาเร็ว มากินผัดกะเพราเร็ว ใครจะให้ไปส่งไหม ดีลิเวอรี่ได้นะ ถ้าดีลิเวอรี่เนี่ย ไม่คิดตังค์แต่จะเข้าไปสิงอยู่ตลอดเวลา แล้วทำไมไม่ละลายอ่ะ คนมัน ถ้าพี่คนพริกน้ำปลาพี่น้องก็เห็น แต่พริกน้ำปลากับแต่แล้วหั่นมะนาวลงก่อนพ่อมะนาวนี่หั่นหรือบีบลงดีชอบแบบไหน
บีบ
บีบใช่ไหมไม่ชอบหั่นเป็นชิ้นเหรอ เอาเป็นชิ้นไหมล่ะ
บ่
ทำไมกลัวมันขมเหรอ ไม่ขมหรอกจะทำให้เอาไหม
เอาเลยครับลองเลย
หั่นมะนาวลงเป็นชิ้นนะคะ คือมันจะ ได้ความอร่อยเพิ่มเติม เจ้าสิโทรมาเจ้าก็โทรมาได้เก็บเอ้ย ขอให้เก็บไปเอาของอยู่ประตูน้ำพี่น้อง นี่หั่นมะนาวลงเป็นชิ้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาของพริกน้ำปลา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ300กว่าท่าน เข้ามาทำผัดกะเพราช่วยกัน เขามาเฮ็ดผัดกะเพรา น้ำกัน ไม่ได้ปักหมุดกาแฟหรืออะไรให้ทั้งสิ้น เราจะปักอีกทีตอนเย็นเราจะรอ flash sale ของ TikTok นี่หั่นชิ้นมะนาวลง พี่น้อง พริกน้ำปลาเขาได้แล้วแต่แซ่บปะทับพี่คนไหนนะ แค่พริกน้ำปลาคนอีหยังสูเฮ็ดพริกน้ำปลากับมันแต่แซ่บ พี่น้องแล้วเนี่ยใครจะไปทำกินนะคะ ว้าว เสร็จแล้วหนึ่ง เสร็จพริกน้ำปลาแล้วนะคะ เดี๋ยว ตักกระเทียมลงโคกไว้กัน ทอดไข่ดาวกัน สวัสดีค่ะ อย่าตื่นน่ะ ที่แบบจับไม่ทันน่ากลัวมาก ถูฟิลเตอร์กับฟิลเตอร์ค่ะ เดี๋ยวนะ มันได้ไหมเนี่ยพ่อ มันได้แล้วใช่ไหม นี่เปิดเลย คือเป็นตาย่านแต่สูฟิลเตอร์อย่าง จะทอดไข่ก่อนแต่ว่าจะปอกกระเทียม สวัสดีนะคะ กับข้าวเช้าหรือเที่ยงคุณการ มันยังไม่หิวเลยอะตั้งแต่กินกาแฟมามันก็จะเป็นทั้งเช้าทั้งเที่ยงทั้งเย็นไหม กว่าจะได้กินก็บ่าย เดี๋ยวบ่าย 3:30เขาก็มาแต่งหน้าแล้ว จังไรเขาก็ตื่นแล้วโทรบอกด้วยถามว่าแม่กำลังผัดกะเพรามาเลย
โทษแล้ว
เขาไม่รับเหรอ เขาออนไหม
ก็เลยอ่อนตัวนี้
ก็ออนก็แสดงว่ากำลังใช้งานอะไรอย่างเงี้ย
อ่อนตลอดอยู่แล้วเพราะคือยังของข่อยอ่อนตลอด
แต่ว่ายังไม่ตื่นอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ย
คุยโทรศัพท์กันดึกดื่นเที่ยงคืนก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ วัยรุ่น วัยรุ่น มัน ทอดไข่ดาวค่ะ สวัสดีนะคะ มาค่ะมาค่ะ คนออกไปหลายแล้วเขามาเบิงแล้วว่ามีเลี้ยงอย่างเบา เรามาเฮ็ดกับเขาวสู่เบิงซื่อ อีหลีเฮ็ดกับเขาวเป็นหมู่กันซื่อค่ะพี่น้อง มาเฮ็ดกับเขาวล่อนะคนซื่อ เดี๋ยวจะทอดกุนเชียงกุนเชียงคุณยูสั่งไปได้นะคะสั่งได้เด้อ สั่งไปหา คุณนกยลดาหรือบ้าน YKK ภาษาไทยนะคะ กุนเชียงหมึกแห้งโปรโมชั่นยังเหมือนเดิมไปสอบถามได้นะคะใครอยากได้กุนเชียงสอบถามได้เด้อ หลานเจ้าคือห้องคือไห้เดี๋ยวแต่พ่อใหญ่ตุ่ม เบิ่งดูมันไห้เรื่องหยัง
นั่นก็คือเขานมประเด็
ผู้ใดเขานมบ่ได้
ตัวสุดท้าย
อ๋อก็เลยร้องไห้ โอเค
นอนไม่ให้นอน
เปียกไข่ตก รู้ไปหาเขาอย่างไรหนู ไห้เป็น ผู้ใดตัวใด
ตัวสุดท้าย
อุด้งบ่ะ ตัวสุดท้ายชื่ออุด้งตัวที่สี่ตัวแรกชื่อ ซูโม่ ซูโม่จะขาวแทบจะขาวล้วนเลยตัวผู้ตัวที่สองชื่อ มิโซะซุป มิโซะเป็นผู้หญิงที่ขาวแล้วก็มีจุดดำอยู่ตรงเบ้าตาเป็นผู้หญิงนะเซตแรกคือขาวแทบจะขาวล้วนอะเซตที่สองที่ให้ลกเรามานัตโตะรูปหัวใจที่ชัดเจนหัวจะดำกว่า จะมีช่วงหัวจะเป็นสีช็อกโก้เข้ม แล้วก็รูปหัวใจชัดเจน แต่ว่าของ อุด้งจะเป็นสีเทา เป็นสีเทาเหมือนจุดของยูมิทั้งตัวแล้วก็มีรูปหัวใจที่ อ่อนกว่าเป็นผู้ชายคนที่สี่นะคนที่สี่ที่ให้ลกเรามาเหมือนกัน เซตสีเทาอะให้ลกมา เด็กหญิงนัตโตะกับเด็กชายอุด้ง เด็กชายซูโม่กับเด็กหญิงมิโซะ เขาจะเป็นเซตแรกที่เราตื่นขึ้นมาแล้วเราเห็นเขาคลอดแล้ว ใช่ไหมลูกอูฟ้าได้ดูลูกไหม อูฟ้าลูกอูฟ้าชื่ออะไรนะครับ ลูกยูฟ้าชื่ออะไรครับอุด้งไหนด้งคนไหน ฟ้ารู้จักด้งไหม ฟ้ารู้จัก โม่ไหมลูก ปากแดงคือพอนะเอียนนัดโตแม่สูปากตูนผู้รู้คือปากยูฟ้าละ ปากตูนได้ผู้ลูกคือพอ เขาเบิ่งตาสีดำคือพอหรือสีอันตาไซบีเรียนยูมิเขาผสมมาเป็นตาไซอะตาสีฟ้า เหมือนหมาไซบีเรียนอะมีประกายเหมือนตาหมาไซบีเรียนอะ ใช่ไหม อุด้งเหมือนใคร หรือนัตโตเหมือนใครปากตูนผู้รู้คือพอเลยเป็นผู้ยิ่งผู้ให้ไหม ผู้ให้นะว่าละ ปากตูนดังก็ยังซึกหงอคงไหมคือลิงไหม บักฟ้ามันดังแม่เราปากตูนตูนหัวใหญ่ๆหัวแอปเปิล สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไข่ดาวแต่เตรียมแล้วแต่ไม่สามารถเอาออกจาก กระทะได้เลย เพราะอะไรติดกระทะมากเลยวันนี้ อะไรถึงติดกระทะลูก ทอดกรอบๆดีกว่าแม่ชอบกรอบแต่คุณยูเขาชอบ ไข่แดงไม่สุก ชอบไข่แดงไม่สุก สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ นี่ ชอบเกรียมๆแต่ผ่อนก็ได้ ต้องทอดไฟอ่อนใช่ไหม สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ เขามาเบิงอย่างเขามาเบิงแม่อุ้มทำกับเขา เข้ามา ทำไข่ดาว แม่รอรับสายแกร็บนะครับเขายังไม่โทรมาเลยลูกอ่ะโทรมามันก็จะลอยขึ้นไหมมันลอยขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าในต่อเวลาเราไลฟ์มันลอยขึ้นอยู่ ได้ครับขอบคุณครับ มาแล้วมากินผัดกะเพรา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทอดยังไงก็ได้ให้ไข่แดงไม่สุกก็ใช่ไหม ทอดยังไงก็ได้ไข่แดงสุกไปแล้ว กำลังหิวข้าวพอดีมาค่ะแม่บุ๋มมาค่ะ กะเพราหมูสับ ไข่ดาวกะเพราแดงแม่สาเอามาฝากแม่สาบ้านดุง พี่น้องนี่คือกะเพราแดงกะเพราบ้านเฮา